ก็บอกว่าเสื้อตัวหนึ่งราคา375 บาท ถ้าซื้อตัวเดียวเขาไม่ลดให้นะ แต่เขาบอกว่าถ้าซื้อสองตัวจะลดให้10%โจทย์ถามว่าซื้อสองตัวจะจ่ายเงินเท่าไหร่ งั้นโอเค ราคาเต็มของสองตัวครับ ราคาเต็มของเสื้อสองตัว มันก็ต้องเป็น2คูณ375ใช่ไหม ก็750นะครับ ราคาเต็มเท่านี้ ถ้าไม่ลดราคาก็ต้องจ่าย750แหละ แต่เขาบอกว่าลดให้10%อ่ะ ลดให้เท่ากับ10%ของราคาเต็ม งั้นก็เป็น10ส่วนร้อยของก็คูณ ราคาเต็ม750ตรงนี้ก็จะตัดได้75 บาท เขาจะลดให้75 บาทนะไอ้ตรงตัดทอนลูกๆคงจัดการเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจ่ายเงิน ก็แทนที่ต้องจ่ายเงินเต็ม750ก็จ่ายไม่ถึงแล้ว เพราะว่ามีส่วนลด75 บาท ก็ลบออกไป75 บาท675 บาทนี่ก็เป็นคำตอบนะครับ